สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องขวัญใจเมืองสุรินทร์ค่ะ ขวัญใจจ๋าสวัสดีค่ะ โอ้โห จะเอจะเอ สวัสดีนะคะ วันนี้ก็เป็นวันดีนะคะวันนี้ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดนะคะ ของคุณแม่ล่านะ คุณแม่ปราณปิยานะคะ วันเกิดปีนี้ก็ขอให้มีแต่ความสุขนะคะ สุขสมหวังดังใจปรารถนานะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงจ้า นี่วันนี้ก็คุณแม่นะก็เมตตาแม่มะลิและน้องขวัญใจนะคะ จัดบุฟเฟ่ให้กับน้องขวัญใจคุณแม่มะลิได้ทานนะคะ ว้าว ขวัญใจ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่นะคะ โอ้โหขวัญใจขวัญใจ แม่จ๋าแม่จะไปไหนจ้าแม่จ๋า แม่จะไปไหนจ้า นี่โอ้ขวัญผู้อยากรู้นะขวัญผู้อยากรู้ อ้าวอ้าว เฮ้ย ขวัญใจออกมาได้ไหม โอ้จะขึ้นนะจะขึ้นเนาะ แม่จ๋าแม่จ๋าแม่จ๋า แม่จ๋า โอ้ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับบุฟเฟ่ผลไม้นะให้กับคุณแม่มะลินะคะ เฮ้ Happy birthday to you ยกขึ้นมา Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เอาแม่มะลิเปล่า เอ้ย เอามา เย้
ขอให้แม่ลามีสุขภาพแข็งแรงนะคะเฮงๆรวยๆนะคะ
ขอบคุณนะคะ
จ้า
สุขสันต์วันคล้ายวันเกิดจ้า โอ้แม่มะลิก็ทานไปเลยนะทานไปเลย โอ้ อ๋ออ๋อขวัญใจขวัญใจ เฮ้ยเฮ้ย
ขวัญใจอยากกินด้วย
กินด้วยกันใจ
โอ้
มันจะเอา
ขวัญใจถึงไหมขวัญใจถึงไหม ขวัญใจถึงไหม โอ้ขวัญใจก็อยากกินด้วย โอ้ โนเอากล้วยไปแล้วนะคะ ได้กล้วยไปแล้วหนึ่งหวีนะคะหนู อ้าวโชว์อีกโชว์แม่อีกแม่เนี่ยหนูก็ได้กล้วยแม่ เอาไปโชว์แม่หนูอ้าว โอ้ ขวัญใจขอกินด้วยค่ะขวัญใจขอกินด้วยคน แม่แบ่งน้องขวัญด้วย แม่จ๋าแบ่งขวัญใจด้วย นั่นนะคะขอบคุณนะคะ อิ่มกันทั่วหน้าเลย เอามีเด็กเจ้ากล้วยไปอีกแล้วนะคะมีคนเจ้ากล้วยไปอีกแล้วโอ้ เฮ้ย เอากล้วยแม่ไปไหน อาจจะขยับเตียงจะขยับมาใกล้ๆจะขยับมาใกล้ๆโอ้ โหมันแก้วนะคะมันแก้วโอ้ ไหนจะเคี้ยวได้ไหมมันแก้วเคี้ยวได้ไหม ฮะ โอ้โห ไหนขวัญใจมันแก้วเมื่อกี้คายทิ้งหรือยัง โอ้แตงกวาก็จะเอา ผลไม้ทุกอย่างนะคะน้องหยกได้จัดการนะล้างน้ำเกลือให้กับน้องขวัญใจให้กับคุณแม่มะลิเรียบร้อยนะคะ ขวัญใจจ๋า ทำไมแบบกินคนเดียว ทำไมหนูแบบกินคนเดียว หล่นมาแล้วหล่นลงมาแล้ว โอ้ โชว์ครับโชว์อีกแล้วโชว์อีกแล้วโอ้โห เก่งนะเดี๋ยวนี้เก่งขึ้นเยอะเลยนะน้องขวัญ โอ้ อร่อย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  จะเอ๊ะ เฮ้ จุ้มตกอีกแล้วค่ะตกอีกแล้ว โอ้แม่มะลิกินอย่างเดียวไม่สนใจอะไรใครเลยนะไม่สนใจใครเลย โอ้ กิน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  ขวัญใจ เดินไปเดินมาเดินไปเดินมา เฮ้ย โอ้ นั่นนั่นนั่นเอาอีกเอาอีกเอาอีก เอาไปทำอะไร เก็บขึ้นให้แม่เลย เอาไปหลายหวีแล้วนะเนี่ยเก็บไว้ให้แม่ เอาให้แม่กิน แม่จะได้มีน้ำนมเยอะๆให้กับหนู เก็บขึ้นก็เหมือนว่าขวัญใจเอาไปเหมือนเดิมนะโอ้ยโอ้ย เอ้ยอร่อยจังเลยแฮะ แฮะอร่อยจังเลยแฮะ หายออกเลย โอ้โห หลักฐานคาปากเลยนะคะเนี่ย คุณแม่ก็กินไปเลยนะกินไปอย่างอร่อยอร่อยยังมีความสุขเลยนะคะส่วนคุณลูกก็ เอาผลไม้ของคุณแม่นะคะ โยนทิ้งเรี่ยราดเลยนะเนาะ กินกินกิน แม่มะลิกินไปด้วยนะคะเอาลำตัวนะคะพิงเสาไปด้วยนะคะโอ้ย ขวัญขวัญขวัญใจ ลอดไปลอดมา โอ้ยได้กล้วยมาอีกแล้วโอ้ โอ้ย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  รู้สึกว่าตัวเล็กจะหิวมากกว่าเพื่อนเลยนะโอ้ โอ้ยโอ้ย โอ้ แม่จ๋าหนูเก่งไหมแม่จ๋าหนูเก่งไหม หนูเก่งไหมคะ นี่ โอ้ โอ้โหดูท้องคุณแม่มะลิสิเนี่ยโอ้ โอ้โหแม่มะลิ น้ำหนักเกินแล้วนะคะน้ำหนักเกิน โอ้โห ขวัญใจดูแม่สิขวัญใจ โอ้ ขวัญใจทำอะไรขวัญใจทำอะไรขวัญใจทำอะไร ฮะ ขวัญใจกินอะไรไหนโชว์ดิโชว์ดิโอ้ นี่นะคือสีหน้าของคุณแม่นะ กินแบบว่าแก้มนี่ยุ้ยเลยนะแก้มย้วยเลย อร่อยใช่ไหมคะคุณแม่จ๋าอร่อยใช่ไหม คุณลูกทำอะไรคุณลูกเอ้ยคุณลูกทำอะไร โอ้ กล้วยของเรา <laughs> เละตุ้มเป๊ะหมดแล้ว เละตุ้มเป๊ะหมดแล้วขวัญจ๋า ว้ายว้าย หิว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 ไปอดมาจากไหนเนี่ยฮะ อดมาจากไหน ว้าย โอ้ย อร่อยอร่อย อืม นี่ ยืนกินแบบว่าเหมือนคนขี้เกียจยืนเลยนะ ขี้เกียจยืน เอาแม่มะลิสู้ๆ ถ้าแม่กินได้หมดเดี๋ยวขวัญใจช่วยเองค่ะ เดี๋ยวขวัญใจจัดการให้เกลี้ยงเลย โอ้ ขวัญใจจ๋า ใกล้จะหมดแล้วนะคะ ใกล้จะหมดแล้ว ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ขอให้คุณแม่ลามีแต่ความสุขความเจริญนะครับ หายโรคหายภัยหายเจ็บหายไข้สุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงนะครับ อายุมั่นขวัญยืนครับ ขอบคุณมากๆครับ ครับ สวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
เรา พูดบ้าง ก็
ค่ะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ คุณแม่ลานะคะ ก็มอบนะคะ เป็นขนมนะคะ อุปกรณ์การเรียนนะคะ ให้กับเด็กนักเรียนพรุ่งนี้ขวัญใจนะ ก็จะเดินทางไปโรงเรียนนะคะ ไปมอบให้กับ น้องๆอยู่ที่โรงเรียนนะคะ